ฝากปตท.เลยเพื่อความแน่ใจ ไปแล้วค่ะ เก้าอี้รองเป็นแถวเลย แล้วมันก็ไม่มีใครจะไปเอาให้เนี่ย ไปหมดเลยเก้าอี้
มันมาแป๊บเดียวมาถึงระเบียงสูง
รถใครติด รถใครติดนะ ไปเลยเก้าอี้หมด ยามก็ไม่อยู่เว้ย ใครเป็นยามวะ
พี่แหลม พี่แหลม
แล้วไปไหนอะ
โอ้ยแล้ว
ไปหมดแล้วเก้าอี้นะ
นี่ไหมข้างในน่ะ
สงสัยไปในบ้านพักแน่ๆเลย เออ ไปแล้วนู่นน่ะ
พี่แหลมแล้วอยู่ข้างใน
โอ้ยเก้าอี้วนออกไป ไม่ออกหรอก เก้าอี้มันต้องไปข้างหลังนู่น เพราะน้ำมันเข้ามานี่
โอ้ ตกใจ ตกใจ ตกใจ
โอ้ ลูกกู หมอโน อุ้ย รถใครเนี่ย รถใครเข้ามา มันเต็มแล้วเนี่ย รถใคร รถคนไข้เหรอ
ใช่
โอ้ เนี่ยไม่ ปีนี้ปีแรกเลยค่ะ โอ้ย หมดแล้ว ตายแล้วเยี่ยว พี่เอารถไปจอดปั๊มน้ำมันเนี่ย พี่เพิ่งมา ตอนไปยังไม่มีน้ำเลย
ปั๊มน้ำมันไปได้
ใช่ ปั๊มน้ำมันเนี่ย ปตท. อะ เอาไปฝากไว้เลย โอ้ย ตายแล้ว เผลอแป๊บเดียว ไปเมื่อกี้ไปยังไม่มีน้ำเลย เขาบอก
โอ้ย สะพาน กำแพงพังอีกแล้ว ตาย โอ้ โอ้ย ที่นี่มีแมวอยู่สามตัว มีคนไข้หนึ่งคนนะคะ ถ้ามีอะไรก็เข้ามาช่วยแมวสามตัวกับคนหนึ่งคนนี้ด้วยนะคะ